5 4 3 2 actions สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะ ก็หัวข้อที่แอนอยากจะมาแชร์แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการสอบใบเด็กเสิร์ฟหรือ Smart Serve นั่นเองนะคะ หน้าตาของมันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอนให้ดู จะ แปะรูปไว้ให้เนาะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แอนเนี่ยต้องสอบใบนี้นะคะ ตอนที่แอนเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่เมืองโตรอนโต รัฐ Ontario ประเทศแคนาดานั่นเองนะคะ ก็แอนเนี่ยรวบรวมคำถามไว้ทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ อ้ออย่าลืมนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ ก่อนที่จะมารับชมกันนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ มันคือใบที่ใช้เสิร์ฟแอลกอฮอล์ในรัฐ Ontario ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ต้องการขาย ต้องการเสิร์ฟ ต้องการส่ง Delivery หรือว่าให้ sample กับลูกค้านะคะ ก็คือจะต้องสอบใบนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างอาชีพนะคะ ก็เช่นแน่นอนนะคะ บาร์เทนเนอร์เนาะ เพราะว่าต้อง เสิร์ฟแอลกอฮอล์ลูกค้า แล้วก็พนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารนะคะ ซึ่งแอนนะคะ ก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหาร แอนก็ต้องเสิร์ฟนะคะ เพราะว่าแอนต้องมีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้า แล้วก็อาชีพอะไร พนักงานขนส่งแอลกอฮอล์นะคะ ก็ยังต้องสอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือตอนนั้นแอนก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลย เพราะแอนเนี่ย ไม่รู้เลยนะคะว่าจะต้องสอบด้วย ในประเทศแคนาดานะคะ ค่อนข้างซีเรียสเลยในการเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าจนลูกค้าเมาแล้วไปเกิดอุบัติเหตุข้างนอกนะคะ ความผิดนะคะ ก็จะตกอยู่ที่เรานะคะ เพราะเราเป็นคนเสิร์ฟให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยนะคะ มีวันหมดอายุนะคะ ก็คือ ใบ Smart Serve นะคะ จะอยู่ได้แค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะ ใช้ได้เฉพาะในรัฐหรือจังหวัด Ontario เท่านั้นนะคะ ส่วนจังหวัดหรือรัฐอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีการสอบของเขาแล้วก็ชื่อเรียกนะคะ ก็แตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่จำกัดอายุนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากแล้วคุณจะอายุเด็กกว่าก็คือสอบได้หมดนะคะ แต่ว่าที่กำหนดเลยนะคะ ในการใช้ใบนี้นะคะ ก็คือจะต้องมีอายุขั้นต่ำ 18 ปีนะคะ เพื่อที่จะสามารถทำการเสิร์ฟแอลกอฮอล์ได้นะคะ ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ราคา 44.95 เหรียญดอลลาร์แคนาดานะคะ ก็คือมีโอกาสสอบได้ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกัน คือต้องบอกเลยว่าแอนเนี่ยครั้งแรกนะคะแอนสอบไม่ผ่าน แล้วก็แอนก็ไปเตรียมตัวแล้วก็ไปอ่านอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็มาสอบอีกครั้งหนึ่งก็โชคดีนะคะ ที่ผ่านในรอบที่2นะคะ ไม่งั้นก็คงจะต้องแบบเสียเงินเพิ่ม แล้วก็ต้องมาลงเรียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่บัตรหมดอายุแล้วนะคะ แล้วอยากจะต่อนะคะ ก็คือต้องต่อก่อนที่บัตรของเราจะหมดอายุนะคะ ราคาก็จะถูกลงมานะคะ ราคาอยู่ที่ 29.95 เหรียญแคนาเดียนนะคะ ทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมเลยก็ต้องลงเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็สอบออนไลน์ ก็คือปัจจุบันนะคะไม่มีเป็นเขาไม่ส่งเป็น card แบบนี้มาให้แล้วนะคะเพื่อนปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาจะเป็นแบบว่าออนไลน์เนาะเขาส่งมาให้ทางเมลนะคะ เหมือนเป็น e-card นะคะจะเป็นการเรียนแล้วก็การสอบออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ก็คือ พอเราเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เราสมัครเรียนปุ๊บ เราก็ต้องเขาก็จะมีคลาสมาให้เราเรียน แล้วก็เรียนออนไลน์นะคะของแอนใช้เวลาประมาณน่าจะไม่เกิน 2 สัปดาห์นะคะแอนก็เรียนจบแล้วก็แอนก็สอบเลยนะคะ แล้วก็วันที่สอบค่ะ เราจะต้องคือเวลาเราเรียนค่ะ เราสามารถเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือหรือทางคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ส่วนเวลาที่เราสอบเนี่ยเราจะต้อง มีกล้องนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องให้เราเปิดกล้องนะคะในการสอบแล้วก็ต้องมี ID ของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตหรือ Driver License ก็ใช้ได้นะคะ ทั้งการเรียนและการสอบใบ Smart Serve นี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ มีด้วยกัน 6 ภาษาด้วยกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีภาษาไทยอยู่นะคะ 6 ภาษาที่ว่านะคะก็จะมีอังกฤษ ฝรั่งเศส จีน เกาหลี Spanish แล้วก็มีภาษาอินเดียนะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเท่าไหร่นะคะ ก็คือต้องเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประมาณ 3-5 ชั่วโมง เพื่อนๆก็สามารถเรียนจบได้เลยในวันนั้นเลยนะคะ แต่ว่าคือแอนเนี่ยไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าตอนนั้นแอนก็เรียนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าทำงานพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลานะคะ แอนก็เลย ใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์เลยนะคะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขากำหนดไว้ว่าให้เรียนให้จบภายใน 1 เดือนนะคะ 30 วัน อันนี้ถ้าผิดพลาดเลยขออภัยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สอบแน่นอนว่า 33 ข้อ 30 นาที ต้องผ่าน 80% ขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าได้แบบว่า 79% อะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ผ่านนะคะเพื่อนๆ ของแอนเนี่ยได้ประมาณ มัน 80 ใช่ไหมเพื่อนแอนได้ 70 70 72 ประมาณนี้ค่ะ แล้วรู้สึก คือแบบอีกนิดเดียวอ่ะ คือแบบเสียใจมาก เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจนะคะทุกคน แล้วก็ในกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำใบหายนะคะ ก็สามารถปริ้นออนไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเขาเพิ่งปรับเมื่อตุลา ก็คือเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ คือไม่มีการส่งเป็น card แบบนี้ให้แล้วนะคะ คือ จะเป็นการปริ้นแบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ค่ะสำหรับในคลาสนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอให้เรานะคะ มีทั้งบทความ มีทั้ง audio มีทั้ง text มีให้เราเล่นเกม แล้วก็มีคำหลังจากที่เราเรียนจบบทบทหนึ่งนะคะ เขาจะมี quiz มาให้นะคะ แล้วก็ บอกผลเลยว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรานะคะสามารถกลับมาเรียนได้ตลอดนะคะ ถ้าบทนี้เราอยากเรียนเพิ่มหรืออะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเขาจะมี feedback ให้ด้วยนะคะว่า คุณไปเรียนเพิ่มเติมอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
ค่ะสำหรับการสมัครนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ใน Google ได้เลยนะคะว่า Smart Serve เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รายละเอียดต่างๆ มีให้หมดเลยในเว็บไซต์นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น online training นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น in class training นะคะ แอนก็คลิก register now เลยนะคะ สมัครเรียนได้เลย มันก็จะมีให้เลือก individual กับ organization นะคะ organization หมายถึงว่าบริษัทนะคะ ถ้าเขาจ่ายให้เราก็คลิกตรงนั้นนะคะ แต่ของแอนเนี่ยจ่ายเอง แอนก็คลิก individual นะคะ register now แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของเราเลยค่ะ ชื่อนามสกุลที่อยู่ อะไรใดๆนะคะ จากนั้นกด register ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ อยากที่จะมาทำงานร้านอาหารที่ ประเทศแคนาดานะคะ หรือว่าทำงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะต้องสอบใบนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะแอนคิดว่าแอนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของแอนนะคะ ในเรื่องของการเป็นเด็กเสิร์ฟทั้งที่ในประเทศแคนาดา แล้วก็ประเทศอเมริกานะคะ เพราะว่า มันแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้วยความที่แอนเนี่ยมีประสบการณ์ทั้งสองประเทศนะคะ แล้วก็สามีของแอนนะคะ นายข้าวโพดอ่อนเนี่ยก็มีประสบการณ์เคยเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ2 ปีครึ่งด้วยกันนานเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทั้งแอนและสามีของแอนนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราสองคนให้เพื่อนๆรับฟังกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะทุกคนขอให้แบบ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่แบบว่าสำเร็จนะคะ ก็ใครที่ plan อยากจะมาต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ขอให้ได้วีซ่าโดยเร็วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่ามีคำถามอะไรก็ติดตามสอบถามมาได้ตลอดเลยทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย